ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้สนใจในธรรมะทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพูดธรรมะให้ฟังนะครับ ก็จะพูด พอสมควร ท่านไหนที่ มีปัญหาสงสัยอะไรต่างๆก็เดี๋ยวช่วง พักครึ่งก็ เตรียมถามก็ได้ ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องอื่นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ถ้าเรื่องธรรมะก็ อาจจะพอ ตอบได้ เพราะว่าได้เรียนมาศึกษามานะครับ สำหรับเรื่องของธรรมะนะก็เป็นเรื่องสำคัญ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราพูดกันแบบย่อๆ ธรรมะคือคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้พูดแบบย่อๆให้เข้าใจกันง่ายๆสิ่งที่ทำให้มีพระพุทธเจ้าขึ้นมาก็คือธรรมะ สิ่งที่จะทำให้คนผู้นั้น จากคนธรรมดาสามัญ แล้วกลายเป็นผู้รู้ขึ้นมา ตัวกลางก็คือธรรมะ เขาไปรู้ธรรมะไปเห็นธรรมะ ไปแทงตลอด รู้แจ้งแทงตลอดแล้วก็เป็นผู้รู้ ทีนี้พระพุทธเจ้าของเรานี่ก็เป็นผู้ที่เห็นก่อน เป็นผู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดก่อน แต่ที่จริงธรรมะมันก็ดำรงอยู่อย่างนั้นคงที่ เป็นของที่มันเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างอื่น มันเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ ทีนี้ คนทั่วไปนั้นไม่รู้ ไม่รู้จักธรรมะไม่รู้ว่าธรรมะมันเป็นธรรมะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พระพุทธเจ้าของเราก็ไปฝึกฝน พัฒนาตนเอง ให้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาจนกระทั่งรู้แจ้งแทงตลอดธรรมะแล้ว ก็นำมาบอกมาแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยและทำให้ง่ายๆ บอกแก่เราทั้งหลาย ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ถือว่า เป็นผู้ที่มีโชคดี พูดแบบภาษาโชคสักหน่อยหนึ่งนะแต่จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับเรื่องเหตุเรื่องปัจจัยถ้าพูดง่ายๆก็คือมีเหตุปัจจัยที่ทำมาดี จึงมีโอกาสได้ฟังธรรมะ ได้ฟังได้รู้ นะ ส่วนฟังแล้วจะรู้ ถึงขนาดทะลุปลุกโปร่งได้เป็นพุทธะกับเขาหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง พระพุทธเจ้าของเรานี้เป็นผู้ที่ไปค้นด้วยตนเองไปพิจารณาใส่ใจสนใจมองดูด้วยตนเองก็เห็นเห็นชัดจนกระทั่งทะลุปลุกโปร่งหาทางออกได้สำเร็จ ส่วน พวกเราก็ยังหัวหมุนอยู่เป็นวัฏฏะวงจรไม่รู้จะออกได้ยังไง อย่างพระพุทธเจ้าของเรานี่ก่อนที่จะออกไปค้นคว้าหาพระองค์ก็พิจารณามองดู ทั้งโลกก็เต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วย ความแก่และความตาย คนก็เกิดมาแล้วก็แก่ แก่แล้วก็ตาย ก็ไม่มีเห็นใครพ้นสักคน ได้สิ่งต่างๆมาหานั่นหานี่มาแล้วก็ทิ้งไป สะสมอะไรมากเท่าไหร่ก็ต้องทิ้งไป มีสิ่งอันเป็นที่รักกี่อย่างก็ต้องทิ้งเท่านั้นแหละมีน้อยก็ทิ้งน้อยมีมากก็ทิ้งมาก ไม่ใช่เราคนเดียวที่เป็นอย่างนี้ คนอื่นก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะพ้นไปได้ และความพ้นนี่มันอยู่ตรงไหนเนาะพระองค์ก็มาพิจารณา แล้วก็ออกไปค้นคว้า จนกระทั่ง รู้แจ้งทะลุปลุกโปร่ง พบเห็น ที่ไปที่มาแล้วก็จุดจบของมันนะ ที่ไปที่มาของความแก่ ที่ไปที่มาของ ความเจ็บความตายที่ไปที่มาของสิ่งโน้นสิ่งนี้ อะไรต่างๆเนี่ยเข้าใจหมด ก็ไม่สงสัย นะ พวกเรานี้ก็ถ้ายังไม่มีความรู้ไม่รู้จักธรรมะมันก็ยังสงสัย เออเขามายังไง แล้วไปยังไงเรามาจากไหนแล้วไปยังไงจะไปที่ไหน อย่างนี้มันก็วนเวียนอยู่ มันยังไม่รู้แจ้งไม่ทะลุปลุกโปร่ง ทำไมคนนั้นจึงเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้จึงเป็นอย่างนั้น ทำไมโลกจึงเป็นอย่างนี้ ทำไมโลกมันไม่เป็นอย่างนี้มันก็มี ข้อกังวลสงสัยยังไม่ทะลุปลุกโปร่ง พระพุทธเจ้าของเรานั้นท่านทะลุปลุกโปร่งแล้วรู้แจ้งทั้งโลกนี้และโลกหน้าโลกนี้ก็คือโลกอย่างมนุษย์เราเนี่ยโลกอื่นคือโลกสัตว์อบายนรกเทวดาพรหมเนี่ยท่านรู้แจ้งแทงตลอดหมดแล้ว เรียกว่าเป็นโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกทะลุโลก นะ ทีนี้พวกเราก็ มีโอกาสได้ฟังได้ฟังความจริงได้ฟัง ธรรมะนั่นเอง นะได้ฟัง ก็นับว่าเป็นโอกาสอันดี ยิ่งถ้าฟังแล้ว ได้นำไปประพฤติปฏิบัติก็ยิ่งถือว่า เป็นข้อปฏิบัติที่หาได้ยาก นะข้อปฏิบัติให้รักษาศีล ให้เจริญสติให้เจริญปัญญาให้ไหว้พระให้สวดมนต์ให้ ทำโน่นทำนี่ที่เป็นข้อวัดปฏิบัติต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้นี่ เป็นของหายาก นานๆจะได้ฟังสักทีหนึ่งนานๆจะได้ปฏิบัติกันสักทีหนึ่ง นะ ของดีๆเนี่ยหายาก นะแต่พวกเราเจอแล้วบางทีก็ปฏิบัติยากก็ว่าไป แต่ที่จริงข้อปฏิบัติอันดีนี่มันหายากนานๆจะเจอสักทีหนึ่ง ก็ปฏิบัติเรื่องวิธีการฝึกสติ เรื่องวิธีการทำสมถวิปัสสนาที่ถูกต้องเนี่ย นานๆจะได้ฟัง คือนานๆจะได้ฟังความจริงนานๆจะได้ฟังธรรมะ นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดให้ฟังเรื่องของธรรมะแล้วก็ วิธีการปฏิบัติอันถูกต้องในแบบย่อๆให้ท่านพอได้ กรอบได้แนวคิดแล้วก็เอาไปศึกษาต่อเอาไปปฏิบัติต่อไป ทีนี้อย่างที่กล่าวแล้วธรรมะถ้าพูดง่ายๆย่อๆภาษาเราให้เข้าใจง่าย ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นี่แหละเป็นธรรมะเป็นความจริงเป็นสิ่งที่พระองค์ไปค้นพบแล้วก็เอามาบอกแก่เราทั้งหลาย เอามาบอกนะ คำว่าธรรมะธรรมะทีนี้ถ้าพูดให้ลึกซึ้งลึกซึ้งลงไปแล้ว ธรรมะมันก็หมายถึงสิ่งที่เป็นสภาวะที่ไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคล ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชาย ไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใคร มันเป็นอะไรมันก็เป็นธรรมะนั่นแหละเป็นอย่างนั้นเป็นของมัน มันเป็นของมันเป็นธรรมะ มีทั้งธรรมะ ที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยปรุงแต่งมีเหตุมีปัจจัยมาปรุงมัน มันจึงเป็นอย่างนั้น มันเกิดขึ้นและเป็นไปตามเหตุของมัน อันหนึ่ง กับธรรมะที่ไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยอีกอันหนึ่ง ถ้าพูดเป็นภาษาหนังสือหรือเป็นภาษาหลักธรรม ก็ มีทั้งฝ่ายสังขาร และก็ไม่ใช่สังขาร สังขารธรรมวิสังขารธรรม สังคตธรรมอสังคตธรรม รูปนามขันธ์ห้านิพพานแน่อย่างนี้ นะ ก็พวกสังขารนี่ก็รูปนามขันธ์ห้า สิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งและมันก็ ขึ้นมาตามเหตุตามปัจจัย มันไม่เป็นตัวของตัวเองมันก็ ต้องเป็นไปตามเหตุถูกเหตุปัจจัยบีบให้มันเป็นอย่างนี้มันจึงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรือว่าอยากจะเป็นอย่างอื่นมันก็ ไม่ได้เป็นตามอยากมันเป็นตามเหตุเหตุบีบมันมา อันนี้เป็นฝ่ายสังขาร ส่วนนิพพาน นิพพานนี้ก็ไม่เป็นไปตามเหตุเป็นของที่ คงดำรงอยู่อย่างนั้นไม่ต้องเกิดไม่ต้องดับไม่เกิดไม่ดับ สังขารก็มีเหตุมีปัจจัย จากไม่มี มีแต่ความว่างเปล่าไม่มี มันก็มีขึ้นตามเหตุเหตุปัจจัยมันปรุงขึ้นมันทำให้มีขึ้นเสร็จแล้ว หมดเหตุเหตุปัจจัยถูกทำลายมันก็หายไป เหมือนแต่เดิม อย่างพวกเรานั่งๆอยู่นี่ก็เป็นฝ่าย รูปนามขันธ์ห้าเป็นฝ่ายสังขาร แต่เดิมก็ไม่มีเราอยู่ในโลกนี้ พอมีเหตุปัจจัยพร้อมมันก็โผล่มา โผล่มา เดี๋ยวพอหมดเหตุ มัน หมดเหตุหมดปัจจัยแล้วมันก็หายไปแล้วก็มีขึ้นมาใหม่แล้วก็หายไปใหม่ เหมือนอาคารหลังนี้ก็เหมือนกัน แต่เดิมก็ไม่มี มันก็มี แล้วก็มีแล้วสักหน่อยก็หายไป เราผู้อยู่ในอาคารนี้ก็เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าใครจะหายก่อน แต่ก็หาย เพราะว่ามันเป็นฝ่ายสังขารมันเป็นอย่างนี้ จนกระทั่งถึงตัวโลกเนี่ยที่เป็นที่ตั้งของ อาคารที่ตั้งให้เรานั่งอยู่นี้ได้ตัวโลกเนี่ย อันนี้ก็เป็นสังขาร มันก็มาจากความไม่มีอะไรนั่นแหละก็ ประชุมรวมกันขึ้นเป็นกลุ่มแก๊สกลุ่มอะไรต่างๆจนสร้างเป็นโลก แล้วพอถึงวันหนึ่งมันก็จะแตกไป แล้วมันก็สร้างใหม่ อย่างนี้ สังขารมันก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาธรรมชาติของมันอย่างนั้น นะ เหมือนพวกเราเนี่ยก็เป็นฝ่ายสังขาร แต่เดิมไม่มีมันก็มามีขึ้นมามี เป็นรูปนามเป็นขันธ์ห้า นะ มาเรื่อยๆ ทีนี้พวกเรานี่มันไม่หายจริงสักทีหนึ่งมันมา แล้วก็หายไปแล้วก็มาใหม่ มีเกิดมีดับไปเรื่อยๆ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเหตุปัจจัยมันยังมีอยู่ เหตุปัจจัย ยังมียังไม่หมด นะเหตุปัจจัยหลักๆก็คืออวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจ กับตัณหา ความ ติดข้อง ความรักความพอใจความเพลิดเพลิน นะอวิชชา ความไม่รู้ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้ตามที่มันเป็นจริง ไม่รู้ทุกข์ว่าเป็นทุกข์ ไม่รู้จักเหตุเกิดทุกข์ว่าเป็นเหตุเกิดทุกข์ไม่รู้จักความดับทุกข์ ไม่รู้จักหนทางวิธีข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ความไม่รู้ รู้ไม่ถูกรู้ไม่จริง อันนี้มันเป็น เหตุปัจจัยหลักๆของฝ่ายสังขารที่ปรุงฝ่ายสังขารขึ้นมานะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักมันก็ปรุงมันปรุงมันเรื่อยมันหลอกให้เราปรุง ไม่รู้ใครหลอกใครแล้วก็หลอกไปเรื่อยปรุง ปรุงแล้วก็ รักมัน ตัณหาความรักความเพลิดเพลินพอใจ นะนี่ฝ่ายสังขารนะครับ ถ้า รู้จักฝ่ายสังขารตามที่มันเป็นจริงยอมรับมัน รู้จักมัน ไม่หลงมัน คือมีความรู้มีวิชาขึ้นมา เลิกรักเลิกพอใจเบื่อหน่ายคลายกำหนัดใจมันก็จะเอียงไปอีกข้างหนึ่งคือเอียงไปนิพพาน ไปฝ่ายที่ ไม่ต้องมีการปรุงแต่งไม่ต้องวนเวียน อย่างนี้นะครับ นี้ ธรรมะ มันก็ มีสองข้างหลักๆอย่างนี้มี ฝ่ายสังขารกับนิพพาน ขันธ์ห้ากับนิพพาน นะหรือว่า จิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพานอยู่คนละข้างกัน อยู่ คนละอย่าง ทีนี้พวกเรานี้ที่นั่งๆอยู่นี้มันเป็นฝ่ายสังขาร ฝ่ายสังขาร ฝ่ายที่ ยังมีการปรุงแต่งเหมือนที่มานั่งๆอยู่นี้ แต่ละคนก็หน้าตาไม่เหมือนกัน รูปร่างกายก็ไม่เหมือนกันอายุก็ไม่เหมือนกัน นิสัยความคิดความนึกก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเหตุมันไม่เหมือนกัน เหตุที่ทำให้เกิดมาก็คือกรรมเก่า กรรมเก่า พื้นฐานดั้งเดิม คือกรรมเก่าเป็นตัวสร้างมา ตัวกรรมเนี่ยมันก็ เกิดจากความไม่รู้ ไม่รู้ว่า สิ่งต่างๆมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน เราก็นึกว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ก็รักมันก็อยากจะทำ ทำให้มันดีทำเพื่อตัวเอง ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ ก็เป็นกรรม นะ บุญบ้างบาปบ้างนะ ถ้าคนมีความรู้หน่อยก็ทำบุญ คนไม่รู้ก็ทำบาป แต่ทั้งสองอันนั่นทั้งบาปทั้งบุญก็ทำเพื่อตนทั้งนั้นแหละทำเพื่อตัวเอง แต่ที่จริงก็หลงนั่นเองแต่ว่าบางคนหลงดีบางคนหลงชั่ว ก็คือหลงนั่นแหละ หลงไม่รู้ชัดไม่รู้จริง ไม่รู้ความจริงไม่รู้อริยสัจอันนี้คืออวิชชา พอไม่รู้ว่ามันเป็นก้อนทุกข์ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปเป็นนาม ก็รักมันรักรูป รักนามรักมันอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ปกติก็อยากให้มันดีนั่นแหละ ทีนี้พออยากให้มันดีแต่ละคนก็มีองค์ความรู้มีความยึดถือไม่เท่ากัน พอความยึดถือไม่เท่ากันบางคนอยากให้มันดีแต่ทำชั่ว อยากมีความสุขแต่ไปสร้างเหตุให้เกิดทุกข์ อย่างนี้มันก็ เป็นไปตามเหตุ ทุกคนก็อยากเป็นสุขหมด อยากให้ตัวเองเป็นสุขอยากให้ตัวเองสบาย แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นก็มี สบายบ้างไม่สบายบ้างตามเหตุไม่ได้เป็นตามอยาก ถ้าว่าตามอยากแล้วเนี่ยทุกคนย่อมอยากเป็นสุข เนื่องจากเขาไม่รู้ว่าแท้ที่จริงสิ่งที่เรียกว่าเรียกว่าตัวเองนี้มันเป็นทุกข์ เขาไม่รู้จัก พอไม่รู้จักทุกคนก็อยากให้มันสุข เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บังคับควบคุมไม่ได้ แน่นอนเขาไม่รู้จักอย่างนี้ พอไม่รู้จักอย่างนี้ความอยากของเขาก็อยากจะให้มันเหมือนที่คิด อยากให้มัน ควบคุมได้อยากให้มันคาดการได้อยากให้มัน แน่นอนเหมือนที่ตัวเองวางใจลงไว้ ก็เป็นอย่างนี้ ก็มีความไม่รู้กับความอยากนี้คู่กันอยู่ มันก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น เขาไม่รู้ว่าตัวเองนี่ตัวเองสิ่งที่เรียกว่าตัวเองเป็นของไม่แน่นอน มันเป็นโอกาสที่จะเกิดอะไรก็ได้ โอกาสที่จะเกิดสุขก็ได้เกิดทุกข์ก็ได้เกิดดีก็ได้เกิดไม่ดีก็ได้ มันเป็นโอกาสเป็นของไม่เที่ยงมันไม่แน่ไม่นอน พอเขาไม่รู้เขาก็อยากให้มันแน่นอน ต้องดีเท่านั้น ต้องไม่ดีเท่านั้น ต้องโน่นเท่านั้นต้องนี่เท่านั้น อะไรก็ว่าไป นะ อันนี้ ตัวหลักๆจึงเป็น อวิชชากับตัณหา ความไม่รู้อริยสัจกับความอยาก เนี่ยเป็นตัว บงการทำให้ทำกรรม ทำกรรมกรรมก็เลยมีทั้งดีทั้งชั่ว ดีและชั่ว พวกกรรมนี่แหละเป็นตัวปรุง ตัวปรุงตกและแต่ง อย่างพวกเรามานั่งอยู่นี้ก็เป็นกรรมฝ่ายดีประมวลผลก่อนเนื่องจากว่าในชาติที่แล้วก่อนจะตายนี่ ก็จะมีช่องก่อน มีช่อง ช่อง ที่เป็นประตูว่าจะไปเกิดที่ไหน พอประตูเปิดช่องเป็นฝ่ายดีฝ่ายกุศล ฝ่ายบุญที่ทำเอาไว้มากมายตั้งแต่อดีต นับไม่ถ้วนจนกระทั่ง กรรมที่ทำในชาตินั้นเองก็ประมวลเสร็จเรียบร้อยประมวล ให้หน้าตาอย่างนี้แขนขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มีพ่อคนนี้มีแม่คนนี้เกิดประเทศนั้นประเทศนี้มีอาหารการกินอย่างนี้ อายุเท่านี้ พอประมวลเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ฝ่ายดีประมวลเสร็จ พอประมวลเสร็จเรียบร้อย ฝ่ายไม่ดีที่เป็นเศษกรรมก็มาตัดออกนิดหน่อย นะตอนประมวลเสร็จหน้าตาเราอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ อาจจะอายุเยอะกว่านี้ แต่ว่า กรรมชั่วนี่มาตัดออก ตัดออกนิดหน่อยให้ ตอนประมวลเสร็จนี่อาจจะสบายกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเศษกรรมก็มาประมวลแล้วก็มาตัดนั่นตัดนี่ออกนิดหน่อย เสร็จแล้วก็มาเกิด นะอย่างนี้ ก็จะ เป็นไปตามเหตุไปเรื่อยๆกรรมเก่าก็จะรักษาอายุไว้อย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาประกอบตามสมควร เสร็จแล้วพอหมดเหตุ สิ้นบุญสิ้นกรรมไปสัก หน่อยก็จะตายไป แล้วก็ว่ากันใหม่ ว่าจะอะไรประมวล อย่างนี้นะ ถ้าเป็นพวกสัตว์อบาย ที่ไปเกิดในอบาย ก็เวลาจะตาย พวกช่องประตูฝ่ายไม่ดีก็เปิดออก กรรมชั่วก็ประมวลผลบาปที่ทำมา นานก็ประมวลประมวล ประมวลผล ให้หน้าตาอย่างนี้ให้ขาสี่ขาหรือมากกว่ากันนั้นอะไรก็ตามแต่ เสร็จเรียบร้อยกรรมชั่วประมวลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรรมดีก็มาคอยสนับสนุนได้นิดหน่อย เสร็จแล้วก็ไปเกิดในอบาย นะ ถ้าชั่วมากก็ บุญก็ตามไม่ทันเลยไม่ไปไปส่งผลให้ถ้า ชั่ว ไม่เยอะนัก ก็ยังมีบุญเข้าไปบ้างนิดหน่อย ได้มีอาหารการกินมีที่หลับที่นอนบ้างตามสมควร อย่างนี้ก็ว่าไป ฉะนั้นสัตว์ อบายก็ดีมนุษย์ก็ดีเทวดาพรหมต่างๆเหล่านี้ก็มีความแตกต่างกัน มีความแตกต่างกันไปตามกรรม มนุษย์เราก็แตกต่างกันตามกรรม กรรมเป็นตัวประมวล ประมวล อย่างนั้นอย่างนี้ ประมวลเสร็จเรียบร้อยให้หน้าตาอย่างนี้อย่างนี้แหละ นะ มันก็เป็น ธรรมดา พวกนี้เลยเรียกว่าฝ่ายสังขารมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เป็นธรรมะ เป็นรูปเป็นนาม ตัวเราตัวเรานี่ประกอบไปด้วยหลักๆสองส่วน มีรูปธรรมกับนามธรรม รูปเป็นร่างกาย ที่เป็นส่วนประกอบของธาตุสี่ ส่วนด้านนามก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ประชุมรวมกัน นะอันนี้เป็น สิ่งที่เรียกว่าตัวเรา แต่ที่จริงก็คือรูปนาม หรือว่าก้อนทุกข์ ก้อนของสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน ที่มาประชุมกัน รูป ก็มีหลายรูปมาประชุมกันแต่ละรูปก็ล้วนไม่เที่ยง ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกัน นะ เวทนาก็เป็นของไม่เที่ยงเกิดจากผัสสะเป็นครั้งครั้ง สัญญา สังขารวิญญาณก็ล้วนเป็นของไม่เที่ยง ไม่แน่ไม่นอนมาประชุมกัน นะ ฉะนั้น พวกเราที่นั่งๆอยู่นี้ก็เป็นที่รวมของสิ่งไม่แน่นอน หลายๆสิ่งมารวมกัน รวมกันแล้วมา